สวัสดีค่ะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็หน้าสดมาเลยนะคะแล้วก็คลิปวิดีโอนี้มันเป็นคลิปวิดีโอพิเศษจริงๆเดี๋ยวเป้จะพาทุกๆคนไปดูพร้อมๆเป้นะว่าเล็กเซอร์ไพรส์อะไรเป้แล้วก็นางทำอะไรไปให้เป้ก็อยากรู้นอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลงไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะตอนนี้เป้ก็จอดรถอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราลงไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่ามันมีอะไรนะ คือแบบก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเลยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่านางทำอะไรไว้ให้หรือว่าซื้ออะไรไว้ให้นะ เออ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ ก่อนเข้าห้องเปิดกล้องโทรศัพท์ด้วยความรักเมียจ๋าและเป็นห่วงจากผัวจ๋า เป็นอะไรมากปะเนี่ย โห อย่างนี้ ชุดค่ะทุกคน ชุดชุดชุด เบอร์สี โหมันตัวใหญ่มากเลย โอ้ my god หนึ่งชุด เดี๋ยวเราดูซิ อันนี้ โอ้โห ตัวใหญ่มาเริ่ม โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งถุงนะทุกคน ว่าเมื่อวานนางเลิกงานเร็ว เออ นางเลิกเร็วแล้วนางก็ไม่โทรหา นางบอกว่านางไปหาของขวัญมาให้อยู่ นางไปหาซื้อของมาให้ เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มันจะแพ็คอะไรดีขนาดนี้เนี่ย เปิดชุด ชุดอีกแล้วทุกคน โอเค สรุปว่านางไปซื้อชุดมาให้เป้นี่เองนะคะ แล้วก็จะให้เป้ใส่ไปวันนี้นะ คือจริงๆวันนี้เรามีนัดไปทานข้าวกับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เอ่อคุยกันว่านัดเจอกันตอนหกโมงวันนี้ แล้วนางบอกว่าให้เป้ใส่ชุดที่นางซื้อมาให้เนี่ย เลือกเอาหนึ่งชุดเพื่อที่จะ ไปกินข้าวคืนนี้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเป้จะเลือกชุดไหนนั้น เดี๋ยวเรามารอชมพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเป้ขอลองกันนะ
หมุนตัว สวยไหม สวยไหม
โอ้ยเวียนหัว
สวยไหม
สวย
อ่า
เป้อะสวยไหม
สวย ชุดอะชุดโคตรสวย
ค่ะทุกคนก็อย่างที่เป้บอกไปนะคะว่าวันนี้เป้มีเซอร์ไพรส์จากเล็กนะ สรุปว่านางซื้อชุดให้ค่ะสามชุดนะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีชุดนี้คือนางบังคับว่าเอ้ยวันนี้จะต้องใส่มาให้นางดูนะ แล้วเราก็จะไปกินข้าวนอกบ้านด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในตัวเมืองมิวนิกค่ะ เป็นสวนสาธารณะนะทุกคนอยากจะบอกว่าชุดที่เป้ได้มาสวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าคือด้วยความที่เป้ตัวเตี้ยไงทุกคนแล้วชุดมันก็ยาวทุกชุดเลย เขาตัดมาไม่เหมาะกับเราหรือตัวเราเตี้ยเกินไปอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรเลย ก็แฟนเป้ทำให้แบบนี้เป้ก็ประทับใจค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เป้จะต้องออกไปกินข้าวกับเพื่อนๆแล้วก็ระหว่างนี้เป้กำลังนั่งรอเพื่อนมาอยู่นะคะ ก็จะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย